สวัสดีค่ะ วันนี้น้องปลาจะมาทำแกงหน่อไม้กับไก่นะคะ อันดับแรกก็ขูดพร้าวก่อนเลยนะคะ ขูดพร้าวให้เรียบร้อยก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะปั้นเป็นน้ำกะทินะคะ เมื่อได้น้ำกะทิแล้วเราก็ใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไปเป็นหน่อไม้ที่ดองนะคะ อันนี้เป็นน้องปลาดองเองนะคะ เป็นหน่อไม้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอใส่หน่อไม้ลงไปแล้วนะคะ ก็ใส่เครื่องแกงส้มลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยกะปินะคะ แล้วก็คนๆนะคะ เพื่อให้เครื่องแกงนะคะ แล้วก็หน่อหน่อไม้มันเข้ากันนะคะ ตั้งไฟพอน้ำเดือดเราก็สามารถใส่ไก่ลงไปได้เลยค่ะ ใส่ไก่ลงไปได้เลย จนกว่าไก่จะสุกนะคะ เมื่อใส่ไก่ลงไปแล้ว แล้วก็เดือดได้สักพักหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็ชิมดูนะคะ เราก็เติมน้ำตาลลงไป แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็ชิม แล้วก็ปรุงรสนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยก็ตามใจเลยค่ะ ที่ตัวเองชอบนะคะ